Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับในช่วงของวันที่ผ่านมานะครับมันมีความแดงเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหตุผลหลังจากที่เราพูดไปก่อนหน้านี้แล้วถูกไหมครับว่าเหตุผลทำไมที่ Ethereum แล้วก็เอาคอยต่างๆ มันเริ่มมีความแดงลงมาก่อนหน้านี้ถูกไหมครับแล้วก็ในส่วนของตัวเหตุผลของเมื่อวานนะครับหลังจากที่ได้มีเหตุ ข่าวออกมานะก็ทำให้มันมีความแดงเข้าไปอีกนะรวมถึงนะครับแต่ว่านะครับจังหวะการแดงนะครับน่าจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าเหรียญมีความกระเตื้องขึ้นมามีการบวกกันขึ้นมาแล้วนะครับก็ช่วงของรอบๆเข้าสู่ปลายเดือนพอดีถูกไหมครับมันก็เป็นปกตินะซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วครับว่ามันจะเขียวๆในช่วงปลายเดือน และจะไม่เขียวปลายเดือนแบบเต็มๆถามว่าทำไมนะเพราะว่ามันก็รู้อยู่แล้วครับว่าคนมีเงินที่จะซื้อเนาะมันจะไปแดงปลายเดือนเนี่ยมันก็ให้คนได้ของถูกมันก็ไม่อยากที่จะเป็นแบบนั้นถูกไหมครับอยากให้คนของแพงๆเนาะก็จังหวะที่มันสิ้นเดือนเงินเดือนออกเนี่ยกว่าที่จะมีการติดบวกกันขึ้นมาสักหน่อยนึงอะไรแบบนั้นนะ แล้วตอนนี้ก็มีหลาย ๆ เหรียญนะครับที่กำลังบวกขึ้นมา 1% 2%คือกำลังเริ่มบวกเลยนะครับกำลังแบบปุดขึ้นมาทีละ bubble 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 เนาะขึ้นมาขึ้นมาเรื่อย ๆ นะครับ แล้วหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ถูกไหมครับแล้วก็ Ethereum ถูกไหมครับที่เป็น ETF เนาะตอนนี้นะครับก็มีการติดบวกกันขึ้นมาแล้วจากเมื่อวานนะครับ ที่ได้มีการเนี่ยแดงแดงถูกไหมครับตอนนี้มีการบวกขึ้นมาแล้วสำหรับเจ้าตัว Ethereum ETF นะครับจากเมื่อกี้นะครับมีการติดนะครับบวกขึ้นมาประมาณเพียงแค่นะครับ1จุดนะครับ 1.5 เนาะแต่ว่าตอนนี้ซัดกันไปนะ4%แล้วแสดงว่ากำลังมีเงินไหลเข้ามานะ เช่นเดียวกันกับ Bitcoin ETF นะครับก็มีการติดบวกกันขึ้นมานะครับเริ่มแล้วนะครับจาก 0.4 ตอนนี้มา 0.6 แล้วนะอ่ะก็ทยอยทยอยไปนะสำหรับนะครับในส่วนตัว 2 เจ้าพ่อที่จะนำพาตลาดไปสู่ความเขียวฟิน ก็จะมีจังหวะให้แดงๆบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญในการเก็บเนาะหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดมันเขียวก็ขายครับแดงซื้อเขียวขายอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีสำหรับคนที่ต้องการนะครับที่ตอนนี้บวกกันขึ้นมาแล้วครับ 0.7 นะก็แสดงว่าเม็ดเงินกำลังไหลเข้ามาจริงๆนะเพราะว่า 0.4 0.6 มา 0.7 แล้วอ่ะไล่ๆไปเดี๋ยวก็น่าจะมีความเขียวเนาะแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบไม่มากเนาะเพราะว่าเป็นหลักศูนย์อาจจะมีการกลับไปแดงก็ได้ แต่คือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่มีเงินไหลเข้ามาหลังจากนี้เองนะครับก็ปล่อยให้เขาได้มีความบวกกันขึ้นมาเนาะเพราะว่าพี่ตีซีซีก็บอกมาก่อนอันนี้แล้วจะมีคำว่าเดี๋ยวใกล้ถึงเวลา FOMO และอะไรแบบนี้นะและหลังจากที่วันก่อนนะครับหรือว่าเมื่อวานเนี่ยเราได้พูดถึงว่าเหตุผลว่าทำไมนะครับเจ้าตัว Bitcoin หรือ Ethereum เนี่ยมันต้องมีความแดงลงมาก็มาจากในส่วนตัวเหตุผลของเจ้าตัว CME Gap ถูกไหมครับมันก็ต้องมีการลดลงมา เพื่อที่จะทำการปิด gap ตรงนี้ไปถูกไหมครับนี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่ง ในขณะที่ตลาดมันกำลังเขียวๆอยู่นะครับ และหลังจากนั้นมันแดงก็มาจากนะครับตัว indicator ทำงานเนาะก็คือนะครับคุณ Jim Cramer นะครับเขาก็ได้กล่าวว่าเนี่ยเขาเนี่ยต้องการที่จะเป็นเจ้าของของ Bitcoin แล้วก็ Ethereum เนาะเพื่อลูกๆของเขานะเนื่องจากเป็นการนะป้องกันความเสี่ยงจากหนี้สาธารณะของเจ้าตัวอเมริกาเนาะก็อันนี้สำหรับนะครับหลายๆคนที่บอกว่าถึงเวลาต้องขายแล้วคือตอนนั้นเป็นจังหวะที่เขียวพอดีถูกไหมครับขายก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตัดสินใจถูกถูกไหมครับอ่ะและหลังจากนี้นะครับพอมันแดงมาเมื่อวันเนี่ยน่าที่จะได้มีการเขียวขึ้นไป แดงมีการซื้อแล้วถูกไหมครับก็น่าจะว่านะครับพอเขาพูดปุ๊บคือมันเป็นปกติอยู่แล้วครับเขาไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดมันมักจะโดนข้ามคนก็เลยที่จะเป็นอุปทานหมู่เฮ้ยทันทีที่ Jim Cramer เนี่ยพูดไปทางไหนเราควรที่จะทำตรงข้ามเช่นเขาบอกว่ามันจะขึ้นคนบอกเฮ้ยวันนี้มันต้องลงแล้วก็ทยอยกันเทเทเทลงมาก็อีกอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ใน indicator ทำงานก็เลยมีความแดงลงมาสมทบจากตัว CME Gap อะไรแบบนี้ แต่หลังจากนี้น่าจะมีการซื้อขึ้นมาแล้วเพราะว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีเขียวๆแล้วอะไรแบบนี้แสดงว่าโอเคนะคุณ Jim Cramer ยังคงที่จะแม่นอยู่สำหรับฝั่งตรงข้ามอะไรแบบนี้เนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่นะครับยังคงใช้ได้นะครับแต่ก็อย่าไปเชื่อมากนะครับเพราะบางครั้งบางทีนี่อาจที่จะผิดพลาดบางครั้งเขาบอกว่านะครับมันขึ้นอาจจะขึ้นก็ได้เนาะมันก็เหมือนกับนะครับ indicator ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัว MA EMA Bollinger Band หรือพวกนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแม่นไปซะหมดทุกอย่างถูกไหมครับแล้วก็นะครับเราก็ไปที่เจ้า XRP กันบ้างนะครับก็มีข่าวดีเข้ามาอีกแล้วอีกหนึ่งเจ้านะครับก็คือบริษัทเทคโนโลยีการเกษตรนะครับอย่างตัว Natrut นะครับก็ได้มีการเปิดตัวนะโครงการคลังนะครับหรือว่าเป็นในส่วนตัวหลังบ้านครับหรือว่าเป็นคลัง XRP เนี่ยมูลค่า 20 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เขาเนี่ยก็ตั้งใจนะครับที่เป็นหนึ่งบริษัทแรกๆเนาะที่ได้นำ XRP มาใช้เป็นกลยุทธ์สำรองหลักของบริษัทเนาะก็นอกเหนือจาก Bitcoin Ethereum ใช่ไหมครับก็มีเหรียญพวกนี้แหละที่อยู่ในรายการที่อย่างวันก่อนใช่ไหมที่มีการบอกว่าอนุญาตให้แปลงหุ้นนะครับเป็น ETF ได้ถูกไหมครับอ่ะ XRP ก็รวมอยู่นั้น ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นหลักการที่ดีนะครับแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับแฟนของ XRP ด้วยนะก็ถือว่าข่าวนี้เป็นอะไรที่ movement ที่ดีนะครับเหมือนจากว่า Bitcoin มันก็ทำมาให้คนฮือฮาไปแล้วถูกไหมครับ ตอนนี้มี Ethereum เข้ามาอีกถูกไหมอ่ะต่อมาก็เป็น XRP เนาะคิดว่าคาดการณ์ว่านะครับ ETF หลังจากนี้นะครับก็น่าที่จะมีพวกนี้ติดมาด้วยแหละอย่างในอย่างหนึ่งเนาะไม่ว่าจะเป็น SOL หรือว่า XRP ก็น่าจะต้องมีแหละคือมันต้องมีถูกไหมก็ถือว่ายินดีด้วยสำหรับในส่วนตัวแฟนๆของ XRP เนาะที่มีบริษัทที่เขาเชื่อมั่นในเหรียญเหล่านี้นะครับ นะครับแล้วก็พูดถึงในส่วนตัว XRP ฝั่งอเมริกาแล้ว ก็ขอพาแวะไปที่นะครับเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต และจะเป็นตัวที่บอกว่ากระเป๋าของเราเนี่ยจะเขียว หรือว่าจะแดงนะครับก็คือว่าอเมริกานะครับเขาก็เตรียมที่จะเปิดเผยรายงานเกี่ยวกับในส่วนของตัวคริปโตนะในวันที่ 31 กรกฎาคมเนาะซึ่งหมายความว่าไงหมายความว่าจะมีในส่วนของตัวกรอบการกำกับดูแลความชัดเจน แล้วก็จะได้ดูแนวทางว่าอะไรคือหลักทรัพย์ไม่ใช่หลักทรัพย์แต่อาจที่จะไม่ได้มาครบทุกนะครับ ทุกอย่างเนาะแต่ก็เป็นถือว่านะครับเอกสารนี้จะทำให้ตลาดเนี่ยมองนะครับในส่วนตัวคริปโตเนี่ยเปลี่ยนไป แล้วก็อาจจะเป็นผลดีก็ได้ แล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยมันมีความเขียว ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองแล้วก็ว่าวันสิ้นปีสิ้นเดือนนี้ถูกไหมครับมันจะมีข่าวนี้ออกมาและจังหวะนี้ที่มันแดง ก็จะเป็นจังหวะที่เราได้เก็บแล้วก็ไปขายช่วงของตัวสิ้นเดือนก็เป็นได้นะ แล้วก็นะครับในส่วนตัว Bank of America นะครับก็กล่าวว่าธนาคารหลายแห่งเนี่ยก็เตรียมที่จะเปิดในส่วนของตัว stablecoin ที่เป็นสกุลเงินดิจิตอลเอามาให้บริการเนาะก็ตอนนี้นะครับก็มันมีข่าวลือมาว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะมีการนำเอาพวก stablecoin นะแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยมีเจ้าตัว Ustc แน่ๆนะครับแต่ว่าอีกเต้าเนตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ USDT จะได้เข้าไปอยู่ในร่วมของตัวนี้ไหมแล้วก็มีอีกหนึ่งเจ้านะครับที่จะเปิด stablecoin ของตัวเองเนาะแล้วก็มีคนเล็งๆอยู่ครับว่าเอ๊จะมี XRP ด้วยหรือเปล่า ซึ่งถ้ามี XRP มันก็จะเป็นผลดีสำหรับในส่วนตัวแฟนๆ XRP เนาะเนื่องจากว่าจะได้ stablecoin ของ XRP ก็ต้องมี XRP อะไรแบบนี้เนาะก็จะมีกำลังซื้อเข้ามาเพิ่มอีกเนาะแต่ก็ไม่ใช่แค่ฝั่งอเมริกาเท่านั้นนะครับก่อนหน้านี้เราก็รู้อยู่แล้วครับว่าฝั่งดูไบเองก็จะมีเช่นกันเนาะก็ถือว่าหลังจากนี้นะครับสงครามในส่วนของตัว stablecoin เนี่ยน่าจะกำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับนโยบายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวดูไบนะครับอเมริกานะครับหรือว่าเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็กำลังมองหาในส่วนตัว stablecoin นะที่นะครับเป็นในส่วนตัวอนาคตด้วยก็คือแบบอัลกอริทึมซึ่งตอนนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งเจ้าที่มีตัวนี้ก็คือเจ้าตัว Terra เนาะแต่ว่ายังไม่ได้มีการ replace ขึ้นมาก็ต้องดูกันครับว่าหลังจากนี้นะครับเจ้าตัวนี้ถ้ากฎหมาย Justice Act ออกมาเนี่ยมันสามารถที่จะฟื้นคืนระบบในส่วนตัว Terra กลับมาแล้ว Terra จะมีโอกาสขึ้นมาพังงาดยืนอยู่บน stablecoin อัลกอริทึมที่คนเขาต้องการหรือเปล่านะเนื่องจากว่าพอมันเป็นนะครับธุรกรรมที่ขนาดใหญ่แล้วต้องการใช้ทั่วโลกเนี่ยมันจะต้องใช้อัลกอริทึมนะครับในการ balance ซึ่งอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วถูกไหม stablecoin อื่นๆเนี่ยอาจที่จะอ่อนด้อยไปกับเรื่องนี้ แต่ว่า Terra มีข้อดีเรื่องนี้ แต่ว่านะเสียดายที่เขาลดลงมาเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับอนาคตกฎหมายออกมาก็อาจที่จะรอดแล้วก็ฟื้นคืนขึ้นมาก็เป็นได้ และก็พูดถึงนะครับเรื่องที่ได้รับการยืนยันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้ที่เราเนี่ยได้พูดถึงว่ามีข่าวลือมาครับว่ารัฐบาลของอเมริกาเนี่ยมีการขาย Bitcoin ออกไปที่เป็นแบบแสนกว่าเกือบ 200,000 คือ190,000เนาะออกไปจนหมดนะครับจนเหลือเพียงแค่นับ 23,000 เท่านั้นเองเนาะก็คิดว่านะเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องจริงคือหลายๆคนเนี่ยเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงถูกไหมอ่ะแต่นะครับจากข้อมูลของตัว Arkham เราก็ได้ออกไปแล้วว่ามันไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีนะครับข้อมูลว่าอเมริกาขายออกไปเลยนะสุดท้ายนะครับก็ได้รับการยืนยันมาตามที่คาดการเอาไว้ก็คือว่าไม่ได้มีการขายออกไปของอเมริกานะครับเพราะว่ากระเป๋านี้ไม่ได้มีการถูกแตะเลยนะก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับตลอดระยะเวลา4เดือนที่ผ่านมาไม่มีการขยับอะไรเลยนะเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับที่มีการข่าวออกมานะว่ามันมีเหลือเพียงแค่ 20,000 เท่านั้นเองเนื่องจากว่าเขาดูเพียงแค่1กระเป๋าครับเขาไม่ได้ดูทั้งหมดเลยทำให้คนตกใจเนาะแล้วก็บางคนก็นะอาจจะเผลอขายไปแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะคือว่าที่จริงแล้วมันมีหลายกระเป๋านะแต่เขาเลือกที่ดูแค่กระเป๋าเดียวที่มันมีแค่ 23,000อ่ะก็เป็นธรรมดาครับโลกของคริปโต บางคนเขาก็ต้องการที่จะปั่นให้มันมีนะในส่วนตัวข่าว FUD อะไรแบบนี้นะอ่ะก็ถือว่าอย่าไปหลงเชื่อนะครับ บางทีเราอาจจะต้องตรวจเช็คดีๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ในส่วนตัว movement นะครับหรือว่าการเคลื่อนย้ายเงินเนี่ยเจ้าตัว Arkham ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ทำให้เรารู้นะครับว่าคนไหนย้ายไปคนไหนคนไหนถืออยู่เท่าไหร่นะครับอะไรแบบนี้นะ และพอนะครับฤดูกาลของตัวเอาคอยเนี่ยใกล้เข้ามาถึงนะซีซีพูดถึงการ FOMO นะครับแล้วก็เหรียญมีมเหรียญเอาคอยต่างๆ เริ่มมีการขยับเนาะอีกหนึ่งตัวนะครับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาเพียงแค่นะครับปริมาณการเผาการ burn แล้วก็มีข่าวของชุมชนเท่านั้นไม่ได้มีข่าวแบบใหญ่ ๆ เลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีสู่ตัวเกมอะไรพวกนี้ออกมาก็ตามสำหรับเจ้าตัว Shiba Infinity นะครับแล้วก็เหรียญของ Shiba เนาะล่าสุดนะครับก็ถือว่าเป็น movement ที่ค่อนข้างสำคัญเนื่องจากว่า Shiba เนี่ยได้มีการโอนเงินอยู่ประมาณสักนะครับ 5 ล้านล้าน Shiba เนาะหรือประมาณสัก 69.9 นะครับล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับไปยังโอนออกมาจาก Coinbase เนาะไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่รู้เป็นของใครเหมือนกันอาหารนี้อาจจะเป็น movement หรือว่าเป็นการถ่ายโอนเตรียมพร้อมอะไรสักบางอย่างหรือเปล่านี่แฟนๆของ Shiba นะก็ถือว่าต้องดูให้ดีนะเอ๊การเอาออกมาเนี่ยจาก Coinbase ก็คงที่จะนะไม่ได้ที่จะเอาไปขายหรอกถูกไหมครับอันน่าที่จะเอามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็หวังว่านะครับการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะเป็นในส่วนของตัวฤดูกาล meme coin แล้วกันนะขอให้ meme coin ในแบบปังๆหลายคนคงจะถือไว้เยอะอยู่ เอานะครับแล้วก็มาที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับในวันที่ 23 เนี่ยมีการซื้อเข้ามาจาก BlackRock ก็จริงนะครับ112 ล้าน แต่ก็มีเจ้าอื่นขายออกไปนะก็คือ 227 ล้านนะครับจาก Fidelity นะครับแล้วก็มี Bitwise นะครับแล้วก็มี ARK อะไรพวกนี้นะครับก็เลยมีเม็ดเงินไหลออกไปอยู่นะครับประมาณสัก 85.8 ล้านก็ถือว่าไม่ดีนะครับแต่ก็คิดว่านะครับในอนาคตเนี่ยน่าที่จะมีการไหลเข้ามามากกว่านี้เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วใช่ไหมครับตอนต้นคลิปคือมีการบวกขึ้นมาของ ETF เนาะอาจจะเป็นไปได้ครับว่าจะมีอะไรบวกกันขึ้นมานะครับประมาณสักเกินหลักครึ่งพันล้านไหมเพราะว่ามันมีการบวกถือว่าน่าลุ้นนะ แล้วก็ Ethereum Spot ETF นะครับยังคงทำได้ดีเช่นเคยนะครับก็ถือว่าแหมนะครับชอบนะครับที่มีเงินไหลเข้ามาต่อเนื่องแบบนี้ถึงแม้ว่าบางวันจะไม่เยอะก็ตามนะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 324 ล้านนะครับแล้วก็ Fidelity นะครับซื้อมาที่ 3.6 ล้านนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว VanEck นะครับซื้อเข้ามาที่นะ4ล้านเลยทำให้มีเงินไหลเข้ามาที่ 332.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับเอาโอเค ถือว่ายังคงทำได้ดีรักษาระดับได้นะครับสำหรับเจ้า Ethereum เนาะก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับตลาดเอาคอยน้องๆเล็กๆเนี่ยจะได้เขียวฟินกันไปตามๆกันนะเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ